สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Spicy Dog Tech Talk นะครับ กลับมาพบกับพวกเรา สามคนเหมือนเดิมนะครับ อ่า สัปดาห์นี้เราเข้าธีม Security นะ สัปดาห์ก่อนเป็นธีมอะไรอะ ธีม ธีมฝั่ง Data ฝั่ง Research นะครับ อ่า ก็เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ กลับมาคุยกันเรื่อง Security เป็นเรื่อง DNS Spoofing นะครับ ก็คือการ การ ลวงล่อเรื่อง DNS นั่นเอง ก็คือการโจมตีผ่าน DNS นะครับ ก็เรามาดูกันมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ทีเนี้ยก่อนที่จะคุยเรื่อง DNS Spoofing เนี่ย อ่า เราจะต้องทำความรู้จักกับโปรโตคอล อีก อ่า อีกหนึ่งอันเพิ่มเติม คือโปรโตคอล DNS เนี่ย น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ใช่ไหม DNS ก็คือ Domain Name System นะครับ วิ่งทาง ยู ดี พี พอร์ต ห้าสิบสาม อืม ไม่งงนะ อืม อ่า DNS เนี่ยทำหน้าที่ resolve domain name ไปเป็น ไอ พี address นะครับ ก็คือ อ่า สมมติเราพิมพ์ google dot com ไป แล้วก็จริงๆ คอมพิวเตอร์บนอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันสื่อสารกันด้วยโปรโตคอล ไอ พี หรือ Internet Protocol ซึ่งมันบันทึก address เป็น ไอ พี address นะครับ พอเราพิมพ์เป็น domain name ไปเนี่ย มัน มันต้องไป resolve หา ไอ พี address ให้ได้ อันนี้เคลียร์กันอยู่แล้วเนอะ ถ้าใครไม่เคลียร์ไปดูตอนก่อนๆนะครับ เคยเล่าเรื่อง DNS กันไปแล้ว แต่ว่ามันมีอีกโปรโตคอลหนึ่งที่จะใช้ในการโจมตี อ่า DNS spoofing ที่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกันนะครับ ก็คือโปรโตคอล เอ อาร์ พี เคยได้ยินไหม เอ อาร์ พี
เคยครับ
อืม
อืม
เอาไว้แบบในวงเดียวกันเราส่งกระจาย
อืม
message ไป
อืม ครับ
เอาไว้พวกหา
เมล
MAC address
เออ ใช่ ไม่หา แม็ก address เมลเคยเจอไหม
ไม่เคย
อืม เคยอยู่หอที่แบบใช้เน็ต ร่วมกันปะ
อืม
ที่แบบ เราเตอร์ตัวเดียวแชร์กันทั้งหออ่ะ อืม
อืม
แล้วมันก็มีช่วงหนึ่งที่มันแบบ จะมีโปรแกรมหนึ่งที่มันดังๆ ชื่อ NetCut เคยได้ยินไหม รันโปรแกรมนี้ขึ้นมาแล้วจะทำให้แบบเรา
คุณคุณ
อ่า เรียกอะไรอ่ะ ทำให้คนอื่นไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ อืม ครับ ก็จริงๆมันก็คือตามที่อ่า นิวได้บอกมานะครับ ก็คือมันเอาไว้ resolve อ่า แมค address นั่นเอง คือความเป็นจริงแล้วอะ เวลาคอมพิวเตอร์คุยกันมันไม่ได้คุยกันด้วย ไอ พี address นะครับ มันคุยกันด้วย แมค address อ่า คือไอ้ โอ เอส ไอ เจ็ด layer เนี่ย ไอ้ layer แรกจริงๆอะครับ ที่ มันคุยกันอะมันคือการ์ดการ์ดแลนมันคุยกัน อืม ส่วนไอ้ ไอ พี address เนี่ยมันอยู่ layer ข้างบนแหละ มันอยู่ layer ที่สี่หรือว่าถ้าจำไม่ผิด อยู่ transport นะครับ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเขียน ไอ พี อะไรลงไปเนี่ย มันจะต้องไป resolve ออกมาให้ได้ก่อนว่า ไอ พี เนี่ยคือ แมค address อะไร แล้วเวลาคุยกันก็คือมันสื่อสาร จาก แมค address หนึ่ง ไปถึง แมค address หนึ่ง อืม ไอ้เจ้า เอ อาร์ พี เนี่ย เวลาเราพิมพ์ลงไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปควานหาข้างใน network นะครับ ว่ามีใครอยู่ข้างใน network บ้าง อืม มันก็จะบอกออกมาว่า ไอ พี นี้เป็น แมค address นี้ ไอ พี นี้เป็น แมค address นี้ อืม ทีเนี้ยเวลาคอมพิวเตอร์มันคุยกัน มันก็จะคุยผ่านทาง แมค address ได้แหละ อันนี้พอเห็นภาพไหม อืม
อืม
อ่า ทีเนี้ย เวลาเขาจะทำ netcut เขาทำกันยังไง เวลาที่ทำ netcut เนี่ยก็คืออ่า แทนที่เราจะให้ไอ้ตัวเราเตอร์อ่ะเป็นคนตอบว่า อ่า ไอ้คน คือปกติแล้วเวลาคอมพิวเตอร์มันอยู่บน network เดียวกันน่ะ มันจะต้องประกาศ ให้คนอื่นรู้จักด้วยอ่ะ ว่าฉันคือ ไอ พี นี้อยู่ แมค แมค address เนี่ย อืม เพื่อให้ทำให้คนอื่นมาสื่อสารได้ ทีเนี้ย อ่า สิ่งที่ อ่า สิ่งที่ไอ้โปรแกรม netcut มันทำเนี่ย ก็คือ มันยิงไอ้แพ็กเกจ เอ อาร์ พี ปลอมออกไป บอกว่า อ่า ถ้าจะยิงไปหา ไอ พี เนี้ยให้ยิงไปที่ แมค address นี้แทน อะไรเงี้ย แล้ว อ่า ตัวอย่างเช่น ข้างใน network เนี่ย มันก็จะมี Internet Gateway อยู่ ถูกป่ะครับ ก็คือไอ้ตัวที่ไปต่อ เราเตอร์ที่ต่อออกทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย อืม ถ้าเกิดไอ้ตัวเนี้ยมันถูกหลอกอะ่ะ สมมุติ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย เป็น internet gateway ของเราเนอะ แล้วก็ทุกคนจะต้องต่อผ่านอินเทอร์เน็ตทางนี้ แต่ปรากฏว่ามีคนนึงมาหลอกว่า เฮ้ย ไอ้ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะ มันคือเครื่อง B ไม่ใช่เครื่อง A ที่เป็นเครื่องจริงๆ ทุกคนมันก็จะพยายามต่อไปหาเครื่อง B แต่พอไปต่อไปหาเครื่อง B มันไม่ใช่ เอ พี ไอ Gateway อ่ะ มันก็จะใช้งานไม่ได้ ถูกป่ะครับ อืม พอมันใช้งานไม่ได้ปุ๊บเนี่ยไอ้เครื่อง A มันก็จะว่าง พอไอ้เครื่อง A ว่างปุ๊บไอ้คนที่แบบยังต่อเครื่อง A ได้มันก็จะอินเทอร์เน็ตเร็วขึ้นไง อืม อันนี้เขาถึงเรียกว่า net cut อืม พอ get idea ไหม
เครื่อง A คือเราเตอร์เหรอ
อืม สมมุติว่าเครื่อง A คือเราเตอร์เป็น เอ พี ไอ Gateway จริงๆครับ
อืม
แล้วก็เครื่อง B เป็นเครื่องที่ตั้งขึ้นมาหลอกเฉยๆ อืม นี่โอเคเนอะ
อืม
อืม เวลาโกงก็อาจจะชี้เข้าเครื่องตัวเอง หรืออาจจะชี้เครื่องใครในวงก็ได้ บอกว่าไอ้เครื่องนั้นอ่ะ เป็น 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 gateway ทุกคนมันก็จะแห่ไปต่อที่เครื่องนั้น โดยที่อ่า โดยที่อะไรอ่ะ โดยที่ต่อเข้าไปแล้วใช้งานไม่ได้อ่ะเออ นี่ก็คือ เอ อาร์ พี นะครับ ทีเนี้ยไอ้จัง อ่า ไอ้ เอ อาร์ พี เนี่ยมันเป็นแค่ step ที่หนึ่ง แต่ที่เราจะโจมตีจริงๆคือ DNS นะครับ อืม เป้าหมายของเราก็คือทำให้ user เข้าผิดเว็บ อืม แต่เรามาดูขั้นตอนกันก่อน ก็คือ อ่า ในโหมดปกติอ่ะ อ่า เวลา user อยู่ใน LAN แล้วก็จะมี hub มีสวิตช์อยู่เนี่ย แล้วก็มี LAN gateway ก็คือที่เราพูดถึงเมื่อกี้ แล้วก็จะมีอินเทอร์เน็ตนะครับ อืม อ่า ทีเนี้ย เวลาที่ใช้งานปกติมันจะวิ่งอย่างนี้ แต่พอมันมีการทำอ่า เอ อาร์ พี Cache Poisoning เนี่ย หรือ อ่า เรียกว่า spoofing เนี่ย ก็คือไอ้เครื่องปลอมเนี่ย มันจะไปหลอกตัวอื่นๆนะครับ บอกว่าตัวมันน่ะคือ คือ แมค address อะไรบางอย่างที่คนอยากจะติดต่อด้วย ทีนี้ไอ้เครื่อง LAN user เนี่ย แทนที่มันจะต่อ เมื่อกี้เราบอก เราบอกว่าเครื่อง B อ่ะเป็นเครื่องที่แบบไม่ได้มีประโยชน์จริงใช่ป่ะ แต่ทีเนี้ยไอ้เครื่อง B ตรงเนี้ยเป็นเครื่องเลวแหละ เป็นเครื่องที่แม่งรับ traffic ได้เว้ย อืม ทีเนี้ยไอ้ user ที่ที่มันต่อมาเนี่ย มัน อ่า LAN user เนี่ยต่อมา มันก็จะวิ่งเข้าเครื่อง B แล้วเครื่อง B อ่ะมันก็จะวิ่งเข้าไปหาเครื่อง A ก็คือเป็นแกะ gateway นะครับ ตอนที่จะต่ออินเทอร์เน็ต แล้วเวลามันต่อกลับมาปุ๊บเนี่ย แทนที่มันจะวิ่งไปหา LAN user ตรงๆเนี่ย มันก็วิ่งผ่านไอ้เครื่อง B ตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำการหมุนข้อมูลอะไรบางอย่าง แล้วค่อยส่งให้ LAN user จริงๆ อืม อันนี้ก็คือลักษณะการทำ man in, in the middle อืม โอเคป่ะ
อืม
อืม อ่ะ งั้นไปต่อแล้วนะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าไอ้คนเนี้ยมันสามารถทวิชข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ขั้นกลางระหว่าง อ่า user ตรงนี้ อ่ะ เรามาดูภาพนี้แทน ซึ่งภาพนี้เป็นภาพของการโจมตี ดี เอ็น เอส และ อืม โอเค อ่า จริงๆ อันนี้มันเป็น ดี เอ็น เอส อ่า poisoning อะนะ ภาพมันอาจจะไม่ได้ตรงขนาดนั้น แต่ลักษณะการโจมตีก็คือแบบเดียวกัน อืม อ่า ลองจินตนาการประมาณว่า อ่า ใช้ภาพนี้ดีกว่าวะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะสับสน อืม ลองจินตนาการประมาณว่า สมมุติ user มันจะต่อข้อมูลออกไปที่อินเทอร์เน็ตใช่ป่ะครับ มันก็ต้องมีการถาม ดี เอ็น เอส ถูกป่ะ อืม แล้วพอมันถาม ดี เอ็น เอส ปุ๊บเนี่ย แทนที่มันจะวิ่งไปที่ LAN Gateway อ่ะ มันวิ่งมาโผล่ที่ไอ้ตรงนี้ก่อนไง อืม พอมันมาโผล่ไอ้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย สมมุติถามว่า เฮ้ย google dot com ไอ พี อะไร อืม แทนที่มันจะบอก ไอ พี จริงๆไป มันอาจจะตั้งเครื่องอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ อืม ก็คือลักษณะเนี่ย เป็น fake เว็บไซต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็มันก็ตอบไอ้ ไอ พี address นั้นน่ะ ไปให้ user แทน อืม แล้วเวลาที่ user มันต่อไปที่ ดี เอ็น เอส อ่ะ มันก็จะไปโผล่ที่ไอ้เว็บไซต์ปลอมอันนี้ แทนที่จะไปโผล่ที่เว็บไซต์จริง get idea ป่ะ
อ่า
อืม เนี่ยเขาเรียกว่า ดี เอ็น เอส spoofing จบแค่นี้แหละ อืม
อืม
อ่า
อ่าแล้วมันแล้วมันไปแก้ ดี เอ็น เอส table ได้ไงอ่ะ
อืม มันไม่ได้ไปแก้ ดี เอ็น เอส table หรอก อืม จริงๆ ดี เอ็น เอส table มัน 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 มันแก้นี้ก็เรื่องหนึ่งนะ คือรูปอันนี้มันเป็นรูปของ อ่า ดี เอ็น เอส อ่า เขาเรียกอะไร ดี เอ็น เอส cache poisoning อืม เป็นอีกเทคนิค เทคนิคหนึ่งที่จริงๆ เดี๋ยวจะเล่าต่อ แต่ว่าไม่ ไม่ใช่วันนี้ อืม อ่า แต่โดยหลักแล้วอ่ะ ก็คือเวลาที่มันจะไปถาม ไอ พี เวลาที่มันจะไป resolve ดี เอ็น เอส อะครับ มันจะต้อง resolve ออกไปที่เครื่อง ดี เอ็น เอส สักที่หนึ่งถูกปะ ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆอ่ะ เครื่องอินเทอร์เน็ตที่บ้านเราอ่ะ มันจะ resolve ไปที่ อินเทอร์เน็ต gateway ก็คือไอ้ตัวนี้ถูกปะ ไอ้ LAN gateway เนี่ย อืม
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ LAN gateway เนี่ย มันจะมี ดี เอ็น เอส server ตั้งอยู่ข้างในมัน อืม แต่ทีเนี้ยพอ man in the middle ได้สำเร็จอ่ะ หมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นคนที่ resolve ดี เอ็น เอส ได้ไง เพราะฉะนั้นเวลามันมาถาม ดี เอ็น เอส ปุ๊บเนี่ย ซึ่ง ดี เอ็น เอส มันไม่เข้ารหัสด้วยอ่ะ มันก็สามารถตอบกลับไปได้ทันที
แสดงว่ามันอ๋อก็คือ เหมือนกับว่า ในแต่ละเครื่องอ่ะมันจะรู้อยู่แล้วว่าจะต้องไปถาม ดี เอ็น เอส ที่เครื่องไหน ถูกไหม
ใช่ เวลาที่มันแจกดีเอช
ในวงเครื่องในวงแลนนะ
ซีพี อืม รู้จัก ดีเอช
อืม
ซี พี ใช่ไหม
ก็คือที่มันกระเป็นตัวกระจาย ไอ พี ป่ะไม่แน่ใจ
ใช่ใช่ ใช่ มันจะบอกมาด้วยว่า ดี เอ็น เอส Server ที่ให้ใช้อะคือ ดี เอ็น เอส Server ไอ พี อะไร
อืม
อืม ซึ่งปกติมันจะได้ประมาณว่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง มา อืม
แล้วมัน อืมแสดงว่ามันก็ต้องไปแก้ LAN Gateway ให้ จะเรียกว่าไงคือแก้ให้ตัวเราเตอร์ มันแจก ไอ พี ของเครื่อง Attacker ใช่ไหม
ไม่ต้อง อืม ไม่ต้องทำอย่างนั้น คือ LAN Gateway ตอนนี้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อยู่ถูกป่ะครับ อืมไอเนี่ยอาจจะเป็น
อ่า
หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง ก็ได้ ไอ Attacker เนี่ย อืม
อืม
แต่ทีเนี้ยมันมี MAC address ของแต่ละอันที่ไม่เหมือนกันถูกป่ะ LAN Gateway มี MAC address หนึ่ง ไอ Attacker มี MAC address หนึ่ง ถูกป่ะครับ
อ่า
ทีเนี้ย MAC ไอ ไอ Attacker เนี่ยยิง เอ อาร์ พี spoofing ออกไปว่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยคือ MAC address ของมันเอง
อืม
ทีเนี้ยเวลาไอ้ LAN user มันมาใช้งานอ่ะ มันจะต่อไปหา หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย มันก็เลยยิงไปหา MAC address ที่เป็นของ attacker มันก็เลยเกิด man in the middle ขึ้น
อืม
อืม
ก็คือมันมันแก้ ให้ ให้ตัว address ที่เป็นของ ดี เอ็น เอส อะ ตรงกับ แมค address ของเครื่องมันเองใช่ไหม
ใช่ใช่ มันแค่ไปบอกหลอกๆเลยอะ ว่าถ้าเกิดจะต่อ ไปหา LAN Gateway ให้มาต่อหามันเองนะ แล้วก็ยิงไอ้ เอ อาร์ พี packet เนี้ยรัวๆ ยิงให้บ่อยกว่า LAN Gateway อ่ะ เออ ไอ้เครื่องที่รับไปมันก็จะเชื่อครับ
อืม
อืม แล้วถ้าเกิดมันฟังก์ชันเหมือน LAN Gateway ก็คือมันจะใช้งานได้ตามปกติเลย แล้วทีเนี้ยพอมันดักขั้นกลางได้ปุ๊บอ่ะ มันก็เปิดโปรโตคอล ดี เอ็น เอส ไง เวลามีคนมาถาม ดี เอ็น เอส มันก็ตอบกลับไปให้ ตรงไปตรงมา อืม ครับ
อืม
อืม ทีเนี้ยพอมันสามารถหลอก ดี เอ็น เอส ชาวบ้านได้อะมันก็ใส่ ไอ พี อะไรไปในโดเมนอะไรก็ได้ถูกปะล่ะ อืม
อืม
พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็เลยเอาเว็บปลอมมาใส่ลงไปในโดเมนนั้นแทนได้ อืม ถ้าเราจะเข้า
อืม
google ดอท คอม มันก็จะอาจอาจจะไปโผล่ ไอ พี ที่เป็นของ attacker แทน ซึ่งอาจจะเป็นเครื่องมันเองที่อยู่ข้างใน local ก็ได้ หรือว่าเป็นเครื่องที่อยู่ข้างในบนอินเทอร์เน็ตก็ได้ แต่เป็นเว็บปลอม
อืม
โอเค ครับ อืม ก็ การโจมตีก็ประมาณนี้ ทีเนี้ยสมัยก่อน ไอ้ตัวเนี้ยมันถูกโจมตีเป็นเรื่องเป็นราวมาก อืม ก็ ประสบการณ์ส่วนตัวก็คือก็เคยมีเครื่องมือไปทดลองจริงเหมือนกัน อืม อ่า เคยรู้ไหมเวลาที่เราอยู่ใน network เดียวกันน่ะ แล้วเราสามารถต่อหาเพื่อนคนอื่นได้ที่อยู่ข้างใน network อะต่อผ่านทางแลนเนี่ย อืม มันก็ต้องมีการรู้จักเครือข่ายที่อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมันสามารถยิง เอ อาร์ พี spoofing อย่างนี้ได้เนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะเกิด man in the middle ได้เสมอ อันเนี้ยไม่ได้เกิดแค่ เอ่อ ในเน็ตที่บ้านนะ แม้กระทั่งในร้านกาแฟอะไรพวกเนี้ยก็สามารถเกิดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปต่อ Wi-Fi ที่ร้านกาแฟ ถ้าเกิดมัน config router ไว้ไม่ดีอ่ะ แล้วเราสามารถ ping ไปหาคนอื่นได้อะไรเงี้ย เราก็สามารถทำ เอ อาร์ พี spoofing ได้ แล้วก็ทำ man in the middle ไอ้คนที่อยู่ข้างในร้านกาแฟ นี่คือเหตุผลที่พี่ไม่เคยต่อ Wi-Fi สาธารณะเลยเออ พอรู้สึกไม่ไม่ไม่โอเคมากๆอะไอ้เรื่องเนี้ย อืม อ่า ทีเนี้ย อ่า สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือ จะป้องกันได้ยังไง อืม ถ้าเกิดเราเป็น อ่า เรียกอะไรอ่ะ เป็นคน configuration router อ่ะ เป็นคน config router ได้เนี่ย แล้วถ้าเกิด router เราออกแบบมาเพื่อเป็นสาธารณะเนี่ย แนะนำให้เปิดไอ้โหมด guest mode อ่ะ อืม guest mode ที่ให้คนอื่นใช้เนี่ย ถ้าเกิดมันเซตมาดีๆอ่ะ มันจะมีเขาเรียกว่าทำ Wi-Fi isolation หรือ client isolation ก็คือเวลา client ต่อเข้ามาเนี่ย จะไม่สามารถเชื่อมต่อคนอื่นได้เลย ยกเว้นต่อกับ เอ พี ไอ Gateway เท่านั้น อืม ลักษณะนี้ก็จะทำให้มันเครือข่ายลูกทั้งหมดไม่สามารถติดติดต่อสื่อสารหากันได้นะครับ อืม ก็จะช่วยป้องกันได้ อันนี้ป้องกันระดับ อ่า configuration ของ network นะ อืม อ่า อันต่อมาที่ป้องกันได้ก็คือให้เข้าเว็บไซต์ผ่านทาง เอช ที ที พี เอส เสมอ อืม เพราะว่า เอช ที ที พี เอส เนี่ย เวลาเข้าปุ๊บเนี่ย มันจะต้องมีการ อ่า ตรวจสอบ Certificate กับ ซี เอ ก่อนถูกป่ะครับ อืม แล้วถ้าเกิดมันค้นพบว่าไอ้ Certificate เนี่ย มันไม่ตรงกับที่ ซี เอ มันให้มา มันก็จะขึ้นหน้าแดงๆใช่ไหม อืม หรือว่าถ้าเกิดเว็บไซต์ของเราอ่ะ มันเป็นเว็บไซต์ที่บังคับเปิด เปิดโปรโตคอลเป็น เอช ที ที พี เอส เสมอ เอช ที เอช เอส มั้งชื่อโปรโตคอล อืม ก็คือบังบังคับบอก user ว่าห้ามเปิดผ่านโปรโตคอล เอช ที ที พี ธรรมดา อันเนี้ยก็จะ detect ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือต้องเปิดผ่านทาง เอช ที ที พี เอส เสมอ แล้วก็ อืม ถ้าเกิดจะโจมตีอีกเนี่ย ก็หมายความว่าไอ้ attacker เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องไปฝัง root certificate ลงไปในเครื่อง client แหละ อืม ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในองค์กรใหญ่ๆนะครับ ก็ส่วนตัวเคยมีประสบการณ์เข้าไปทำงานธนาคารเหมือนกัน อืม ซึ่งธนาคารเนี่ยเขาก็จะลง root ซี เอ ไว้บนทุกๆทุกๆเครื่องข้างในธนาคารเพื่อคอยดัก traffic ดูว่า อ่า แต่ละเครื่องเนี่ยมีการขโมยข้อมูลออกไปหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ย อืม ก็มันก็จะวิ่งผ่าน man in the middle ตัวตัวหนึ่งเสมอนะครับ ก็ถ้าเกิดอันนั้นนะมันคือควบคุมได้ของธนาคารเนอะแต่ถ้าเกิดเป็นของเราเองเนี่ย ก็คือเราควรจะปล่อยให้มันเป็นอิสระ ควรจะตรวจสอบกับ ซี เอ ข้างนอกนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ป้องกันตรงนี้ได้ก็คือใช้ ดี เอ็น เอส sec อืม ก็เป็นอีกโปรโตคอลหนึ่งที่มันจะ อ่า เหมือนว่ามันจะมี record อันนึงอ่ะที่เอาไว้ validate ความถูกต้องของ อ่า ดี เอ็น เอส record อะไรพวกเนี้ย อันนี้ยังไม่ได้ศึกษาลงลึกเหมือนกัน อืม ก็เขาพยายามออกแบบมาเพื่อทำให้ไอ้โปรโตคอล ดี เอ็น เอส ที่ไม่ไม่เข้ารหัสเนี่ยปลอดภัยมากขึ้น อืม แล้วก็อันสุดท้ายเลยที่เหมือนจะป้องกันได้แต่ไม่แน่ใจว่าป้องกันได้จริงหรือเปล่าก็คือการ อ่า เซต ดี เอ็น เอส ลงไปเลยว่าจะใช้ ไอ พี อะไรอ่ะ อืม ก็คือต้องใช้ ไอ พี ที่อยู่ข้างนอกวง แต่จริงๆมันก็ติด gateway อยู่ดีก็โดน เอ อาร์ พี ได้อยู่ดีอ่ะ อืม ครับ ก็ประมาณนั้น อืม สรุปที่มาเล่าเรื่องนี้ก็คือให้ระวัง Wi-Fi สาธารณะให้ดี นั่นเอง อืม แต่ว่าถ้าเกิดใช้เน็ตมือถืออะไรเองอยู่ในบ้านตัวเองอะไรพวกนี้ไม่ค่อยน่ากลัว อยู่ในบ้านตัวเองก็อย่าได้ชะล่าใจเหมือนกันนะครับก็ไม่แน่ว่าการที่อยู่ในบ้านของเราอาจจะมี attacker มาต่อ Wi-Fi เรา แล้วก็ทำการโจมตีเราโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องหมั่นคอยตรวจว่ามี client แปลกๆ เข้ามาข้างใน network หรือเปล่า ครับ โอเค จบแล้วมีคำถามไหม
ไม่มี
นิวเงียบเลย
คือครับ
ฮัลโหล
คือมันไม่ได้เปลี่ยนที่ตัวเราเตอร์ใช่ไหมมันมาเปลี่ยนที่
ครับ
table ในตัวของ client ใช่ไหม
พูดถึงการโจมตีนี้ใช่ป่ะครับ
ครับพูดถึงการที่ตัว ตัวไอ ผู้ร้ายครับจะมาเปลี่ยน จะมาเปลี่ยน แมค address ของ ไอ พี ที่เป็น ดี เอ็น เอส server ก็คือต้องมาเปลี่ยนใน LAN user router ใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวแยก เดี๋ยวแยกก่อน อ่า คือ อันเนี้ยไม่เคยมีการเปลี่ยน ไอ พี อะไรกันขึ้น อืม มันมีแต่การเปลี่ยน แมค address เนอะ อืม อ่า สมมุติ สมมุติ LAN Gateway มัน ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อยู่แล้วใช่ป่ะ อันนี้ก็จุดหนึ่งจุดสองนะครับ แล้วก็ไอ้ LAN Gateway มัน แมค address มันอาจจะเป็น เอ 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 ทั้งทางเนี่ย แล้วไอ้นี่อาจจะเป็น บี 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 ทั้งทางนะครับ อืม สิ่งที่ไอ้ attacker ทำเนี่ยก็คือมันบอกว่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง คือ บี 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 ก็คือเป็น ไอ พี address ของ LAN Gateway แต่ว่าเป็น แมค address ของมัน แล้วก็ broadcast เอ อาร์ พี ออกไป แล้วไอ้ LAN user ก็รับเข้าไป พอรับเข้าไปปุ๊บ เวลามันคุยแทนที่มันจะคุยไปหา เอ เอ มันก็เลยคุยมาหา บี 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 แทน
ครับคือไอ้ตา
งงไหม
ไอ้ตารางการ map อันเนี้ยมันเปลี่ยนที่ LAN user ใช่ไหมเพราะว่าเราเตอร์มันก็มี map ของมันอยู่แล้วว่า LAN gateway มันเป็น แมค address อะไร ถ้าถ้าสมมติมันไอ้ผู้ร้ายมัน อาร์ ไป
อืม
ตัวเราเตอร์มันก็ต้องจับได้
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ เราเตอร์มันจับได้แต่ว่า ถ้าเกิดไอ้ เอ อาร์ พี มันยิงบ่อย ถี่มากพออะ LAN user มันจะเชื่อ เออ
โอเค
อืม คือจริงๆมันสามารถเปลี่ยนได้เสมออะ ไอ้ ไอ พี address เนี่ย คือลองจินตนาการว่าสมมติเรามีเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่เครื่องหนึ่งอะ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง เสร็จแล้วเราปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นี้ไป แล้วเราก็เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งเป็นการ์ดแลนคนละใบกัน แต่เป็น ไอ พี เดียวกันอะ มันก็เปิดใช้งานได้ใช่ป่ะ อืม ถ้าเกิดไอ้เครื่องแรกปิดไปแล้วนะ เครื่องที่สองก็จะใช้งานได้ เพราะฉะนั้นความเป็นจริงมันเป็นเรื่องของการ broadcast เอ อาร์ พี เลยอ่ะ อืม ที่คนมันมีปัญหาใช้งานไม่ได้กันส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องแบบ เอ่อ ยิงแล้ว อ่า ไอ พี address สอง ไอ พี อยู่ด้วยกันใน network เดียวกัน แล้วมันยิงไปเครื่อง A ที เครื่อง B ที อะไรเงี้ยมันก็จะพัง แต่ถ้าเกิดแบบ manage การ attack ดีๆ แล้วมันจะนิ่งมากครับ อืม สรุปก็คือ
การ broadcast นี่มัน
ครับ
ไม่มีทำให้แบบมีมีการแบบเพิ่มแบบ security มากขึ้นไม่มีใช่ไหมแบบว่า verify อะไรพวกเนี้ย
อืม ก็วิธีการก็คือทำให้เครื่องมัน isolate กันข้างใน network อืม แต่ว่า
มัน
ส่วนตัวพี่คิดว่ามันน่าจะมีตัวที่คอย detect packet ข้างใน network นะ ว่ามันมีการยิง เอ อาร์ พี ที่ผิดปกติอะไรพวกเนี้ย อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคอมพิวเตอร์ยุคนี้เป็นยังไง เพราะตอนนั้นที่โจมตีก็แบบยังใช้ Windows เจ็ด อยู่เลยอะไรเงี้ย อืม โอเค มีคำถามอะไรอีกไหม อืม งั้นก็ประมาณนี้ละกันครับวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ อ่า พรุ่งนี้เลยนะโอเค ก็ โอเค เออ ก็พรุ่งนี้เลย <laughs> แล้วพรุ่งนี้มี เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันอีกทีในหัวข้อต่อไปนะครับ อืม ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ